สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องหวยภูไทพารวยด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ก็เข้าไปที่ฮานอยพิเศษวิ่ง 7เด้อค่ะ 7 เป็นหลักร้อย แล้วก็ฮานอย VIP ก็เข้าไปที่ 00 ล่างนะคะ บางวันเฮาก็จะลงฮานอยรวมจังซี่ไหมคะ บางมื้อก็จะเป็นฮานอยแยกจังซี่ไหมคะ ก็จะเข้าเกือบทุกมื้อเด้อค่ะฮานอย หวยลาวก็เข้าไปที่ 53 ล่างนะคะ 53 ล่างเมื่อวันจันทร์เนาะ เข้าตรงๆเลยค่ะ ก็บ่ได้หลายโต 6 โต 7 โตนี่แหละค่ะที่แอดลงไปให้ ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะตัวฟัน แล้วตัวเลขจะน้อยลงต่างจากช่อง YouTube นะคะ ก็ทักแชทเข้าไปที่ Facebook กุหลาบภูไทนะคะ กลุ่ม VIP ของเฮาก็มีทั้งหวยฮานอย หวยลาว หวยรัฐบาล ออมสิน แล้วก็มาเล ดาวโจนส์นะคะ ถ้าในกลุ่ม VIP จะเน้นๆให้เด้อค่ะ แล้วท่านใดที่สนใจจะบูชาเหรียญพระศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ นี่จ้ะ 99 บาท ค่าส่ง 20 บาทเด้อค่ะพี่น้อง มีสีดำ สีฟ้า มีสามสี สีฟ้าบ่ได้เอาลงมาเด้อค่ะ นี่ค่ะ FC เพิ่นสั่งหลายหลายเด้อพี่น้อง นี่ 99 บาท ค่าส่ง 20 บาทเด้อค่ะ เก็บเงินปลายทางก็ได้ หรือว่าจะโอนก่อนก็ได้เด้อค่ะ สั่งมาค่ะ ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าบ่ศักดิ์สิทธิ์เฮาจะบ่สั่งมาเด้อค่ะ ของทุกอย่าง อันนี้ก็จะหมดแล้ว เฮาก็จะแนบไปให้เนาะค่ะ แล้วก็สบู่หน้าใสเซรั่ม สบู่หน้าใสเซรั่ม 250 บาท ทำจากน้ำผึ้งป่านะคะ 250 บาท ส่งฟรีถึงบ้านนี่จ้ะ ทักแชทเข้าไปเด้อค่ะ ถ้าสั่งของใน Facebook กุหลาบภูไทเด้อค่ะ กลุ่ม VIP ของเรานะคะ ท่านใดใส่แล้ว ลองใส่ เอาไปใส่เทื่อแรก สั่งไปใส่เทื่อแรก จะติดใจเด้อค่ะ หน้าใสมากๆเลยค่ะ ถูกหลายๆนี่ 250 บาท ใช้ได้ 2 เดือนนะคะ ติดตามชมหวยได้ในทาง YouTube ทุกมื้อนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ